เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมเชตวันเตือประโคนครับสสพรรคก้าวไกลจังหวัดปทุมธานีพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเมืองลำสามแก้วและเมืองลาดสวาย ผมขอร่วมอภิปรายสนับสนุนร่างพรบวินัยการเงินการคลังซึ่งหลักใหญ่ใจความ สามถึงสี่ มาตราที่มีการแก้ไขนั้นก็เพื่อให้เกิดความโปร่งใสตรวจสอบได้เกี่ยวกับเรื่องการใช้งบประมาณของหน่วยงานรัฐ และอีกเรื่องครับท่านประธานที่เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วซึ่งผมจะเสริมเล็กน้อยนั่นก็คือเรื่องของเงินนอกงบประมาณที่ร่างฉบับนี้ได้ไปยกเลิกในส่วนที่เป็นข้อตกลงระหว่างหน่วยงานกับกระทรวงการคลัง ซึ่งแต่เดิมไม่ต้องนำเงินนอกงบประมาณส่วนนี้ไปฝากไว้กับกระทรวงการคลังก็ได้นะฮะแล้วเราก็ได้กำหนดให้หน่วยงานรัฐต้องมีกฎหมายเกี่ยวกับการใช้เงินนอกงบประมาณตรงส่วนนี้ซึ่งเพื่อนสมาชิกก็ได้พูดไปแล้ว ร่างฉบับนี้ครับจะช่วยทำให้เงินนอกงบประมาณโดยเฉพาะหน่วยงานที่มีเงินก้อนนี้อยู่มาก จนแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคลังสมบัติอย่างกองทัพนั้น มีความโปร่งใสและตรวจสอบได้ที่สำคัญครับ ถ้าร่างกฎหมายฉบับนี้ผ่าน จะเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปกองทัพ โดยเฉพาะในส่วนของการยกเลิกการทำธุรกิจของกองทัพซึ่งก็เป็นนโยบายของรัฐบาลชุดนี้ด้วย ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกได้พูดไปแล้วเรื่องเงินนอกงบประมาณ ว่าอาจทำให้มีความยืดหยุ่นในการเบิกจ่ายใช้คล่องตัว สำหรับหน่วยงานอื่นๆตรงนี้พอเข้าใจได้ครับ แต่ทีนี้พอมาดูหน่วยงานอย่างกองทัพที่มีเงินนอกงบประมาณ สูง ถึงปีละ หนึ่งจุดห้า ถึง สองหมื่น ล้านระดับนี้นะครับตัวเลขขนาดนี้เนี่ย ถ้าเอาเงินตรงนี้ไปเป็นเงินอุดหนุนเด็ก เดือนละหกร้อยบาทนะครับศูนย์ถึงหกปี ซึ่งน่าจะใช้เงินอยู่ที่ประมาณปีละ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าล้านจะสามารถอุดหนุนเด็กศูนย์ถึงหกปีได้ทุกคนเดือนละหกร้อยบาทเลยครับ ทีนี้ เด็กนี่กว่าจะเบิกกว่าจะอะไรได้ต้องกรอกเอกสารเต็มไปหมดเลยนะครับแต่เงินนอกงบประมาณของกองทัพใช้กันอย่างฉลุยเลย ท่านประธานยืดหยุ่นคล่องตัวช่องว่างตรงนี้แหละครับที่ทำให้ กองทัพ ใช้เป็นช่องทางในการสั่งสมความมั่งคั่ง ที่ยากต่อการตรวจสอบ อย่างสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าเพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วเป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่งของกองทัพบก อย่างกรณีโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือ อี อี ซี เพื่อนสมาชิกพูดไปแล้วก็เป็นแหล่งสะสมความมั่งคั่งของกองทัพเรือ หรือเดี๋ยวจะมีการพูดถึงเรื่องบ่อน้ำมันฝางของสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมก็เป็นความมั่งคั่งของสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม รวมถึงเมื่อสักครู่เพื่อนเพื่อนๆก็พูดถึงคลื่นวิทยุของกองทัพต่างๆซึ่งก็เป็นความมั่งคั่งของแทบจะทุกเหล่าทัพเหล่านี้คือสิ่งที่เราน่าจะสามารถเรียกได้นะครับว่ามาจากการทำธุรกิจกองทัพ หรือเป็นสิ่งที่ภาษาวิชาการนะครับขออนุญาตอ่านนะครับใช้คำว่าเสนาพาณิชย์นิยมหรือ commercialism ซึ่งหมายถึงการที่ทหารเข้าไปเกี่ยวข้องกับการประกอบการทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นระดับชาติหรือระดับในกองทัพเอง ท่านประธานครับ ยังมีอีกส่วนหนึ่ง ที่แม้จะไม่ใช่นะครับแม้จะไม่ใช่เงินนอกงบประมาณของกองทัพแต่เป็นแหล่งซึ่งเป็นที่สั่งสมความมั่งคั่ง และในมุมมองของพวกเราพรรคก้าวไกลนะครับ ก็เห็นว่าเป็นธุรกิจกองทัพ แม้คนในกองทัพเขาจะใช้คำว่าเป็นสวัสดิการภายในก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการฌาปนสถาน สวัสดิการบ้านพักรับรอง สวัสดิการการจัดซื้ออาวุธปืนเป็นต้น ท่านประธานครับ แต่ที่ผมอยากจะพูด และอยากจะเน้นชี้ให้เห็นในที่นี้นั่นก็คือสวัสดิการภายในที่เรียกกันว่าสนามกอล์ฟกองทัพ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกีฬากอล์ฟครับท่านประธาน ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องการจัดสวัสดิการด้วย ไม่ได้มีปัญหากับการจัดสวัสดิการให้ทหารนะครับแต่คำถามของผมในส่วนนี้ก็คือว่าการที่แต่ละเหล่าทัพมีสนามกอล์ฟมากมายต้องมีกำลังพล ส่วนหนึ่งไปดูแลบริหารสนามกอล์ฟนั้นมันใช่ภารกิจหน้าที่ของทหารหรือไม่ ท่านอาจจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เงินเรื่องเงินนอกงบประมาณครับผมเข้าใจ ท่านอาจจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นสวัสดิการภายในกองทัพเพราะหนึ่งผู้มาใช้บริการส่วนใหญ่เป็นข้าราชการมากกว่าคนนอก สองเปิดปิดในเวลาราชการและสามเรื่องของทำเลที่ตั้ง ครับ ผมเข้าใจครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมแค่จะชี้ให้เห็นว่าต่อให้ผู้มาใช้บริการที่เป็นคนนอกแค่เพียง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มีข้าราชการทหารมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปยังไงก็ตามนะครับมันก็เป็นเรื่องของการหาเงินมันก็เป็นเรื่องของการทำธุรกิจใช่ไหมครับ แล้วกองทัพมีความจำเป็นมากแค่ไหนที่จะต้องมีสนามกอล์ฟมากมายขนาดนี้ครับ ในการชี้แจงของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพซึ่งผมก็นั่งอยู่ในกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ด้วยนะครับ พอถามคำถามอย่างนี้ว่าทำไมกองทัพต้องมีสนามกอล์ฟคำตอบที่ได้รับครับ คือหนึ่ง เป็นสวัสดิการทหาร ให้ทหารได้ออกกำลังกาย ข้อที่สองครับ เป็นเรื่องของการบริหารพื้นที่ท่านประธานน่าจะเคยได้ยินนะครับเป็นเรื่องของการบริหารพื้นที่เป็นเรื่องของความมั่นคง และข้อที่สามครับ เป็นพื้นที่สำหรับรับรองบุคคลสำคัญรับรองนายท่านประธานและเพื่อนสมาชิกครับ ฟังแล้ว รู้สึกยังไงครับคิดเห็นเป็นประการใด ทหารออกกำลังกายด้วยการตีกอล์ฟถามหน่อย มากมายขนาดไหนกันเชียว สนามกอล์ฟ เป็นเรื่องของความมั่นคง อย่างไรครับผมคิดว่าหลายๆท่านก็น่าจะมีคำถามเรื่องนี้และสุดท้ายถ้าจะรับรองแขกบ้านแขกเมืองหรือบุคคลสำคัญเราพาแขกบ้านแขกเมืองพาบุคคลสำคัญนั้นไปตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟของเอกชนไม่หรูหราหมาเห่าหรือเวอร์วังอลังการอลังการกว่านะฮะ และท่านครับในการบรรณาธิการวิสามัญชุดนี้ด้วย เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้รับการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องเอ่อสนามกอล์ฟที่แต่ละเหล่าทัพมี เดี๋ยวผมจะชวนไปดูครับว่าแต่ละเหล่าทัพมีขนาดไหน เริ่มเลยครับที่กองทัพบกสไลด์มาครับกองทัพบกมีสนามกอล์ฟทั้งหมดสี่สิบแห่ง ผมพยายามรวมนะครับแต่ไม่ครบแน่ๆได้ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าไร่ ที่สำคัญยอดฮิตแน่นอนครับรามอินทราสวนสนปฏิพัฒน์เขาชะโงกพานุรังสีซึ่งหลายๆที่ก็มีการจัดทำเป็นสวัสดิการเชิงธุรกิจแล้ว ขอต่ออีกนิดครับกองทัพเรือมีสนามกอล์ฟทั้งหมด กองทัพเรืออันนี้เป็นของกองทัพบกนะครับสี่สิบสนามกองทัพเรือมีสนามกอล์ฟทั้งหมดสี่แห่งรวมพื้นที่ สองพันสามร้อยห้าสิบ กว่าไร่ สี่สนามนะครับราชนาวีบางนาราชนาวีศาลายาที่ทับละมุแล้วก็ที่ บางเสด็จเอ้ย พลูตาหลวงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับทีมงานผมไปตรวจค้นมาพบว่ากองทัพเรือมีมีมากกว่านี้สุดท้ายครับกองทัพอากาศมีทั้งหมดสิบสามสนามนะครับและแน่นอนว่าสนามทูปะเตมีที่ผมเคยพูดถึงบ่อยๆและสนามการตรัสหรือสนามงูที่อยู่ใน ใกล้ประชิดติดรันเวย์ของสนามบินดอนเมืองนั้นก็เป็นไฮไลท์สำคัญ สนามกอล์ฟกองทัพอากาศ มีที่ทั้งหมดรวมกันก็ประมาณ สี่พัน กว่าไร่นะครับ ท่านประธานครับ หลายพรรคการเมืองมีนโยบายเรื่องการปฏิรูปกองทัพซึ่งในรายละเอียดก็มีอยู่หลายเรื่องหลายประเด็นไม่ว่าจะเป็นยกเลิกบังคับเกณฑ์ทหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดจำนวนนายพลไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเพิ่มสวัสดิการทหารชั้นผู้น้อย รวมถึงสิ่งที่เรียกว่ายกเลิกการทำธุรกิจของกองทัพด้วย ผมเข้าใจว่าร่างกฎหมายฉบับนี้อาจไม่เกี่ยวกับเรื่องสนามกอล์ฟของกองทัพโดยตรงเพราะเป็นสิ่งที่เป็นสวัสดิการภายในแต่ปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมครับว่าสนามกอล์ฟนั้นก็เป็นธุรกิจอย่างหนึ่ง ทหารไม่ควรทำธุรกิจทหารควรเป็นทหารอาชีพกำลังคนควรใช้ไปกับการเตรียมพร้อมรบพร้อมในเรื่องของความมั่นคง เราไม่ควรทำให้กองทัพถอยห่างจากการเป็นทหารอาชีพไปสู่การเป็นนักกอล์ฟอาชีพครับ และผมเชื่อว่าร่างพรบวินัยการเงินการคลังฉบับนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องการยกเลิกธุรกิจกองทัพทำให้กองทัพโปร่งใสตรวจสอบได้ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปกองทัพอย่างที่หลายๆพรรคการเมืองพูดไว้อย่างที่พวกเราทุกๆคนอยากเห็น เพราะฉะนั้นครับ อย่าอุ้มเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ